อยู่ใช่ไหม
แต่หลวงพ่อไปแล้วหลวงพ่อไปแล้ว
อ๋อหลวงพ่อไปแล้วครับนิมนต์หลวงพ่อเลยครับ
อ่า ครับนิมนต์ครับหลวงพ่อศาลาหลังใหญ่
ครับแต่ก็อย่าลืมพระตอนนี้เพลนะครับ
ครับข้างๆกาชาดนี้นะครับหลวงพ่อครับนิมนต์ครับ
แต่วันนี้เราก็ดีใจภาค หน้าที่พระนั่ง
หน้าที่พระนั่งครับ
ครับหลีกทางให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั่งด้วยนะครับ
ครับผม
เออ
ญาติโยมทุกท่านนะครับขอขอที่สักนิดหนึ่ง
ออก มาแล้วจ้า
มาแล้วจะหลังจากที่เทียบทุนเที่ยวนี้กับสายน้ำดูที่ว่าแม่ศรีพัฒนาพรจากจังหวัดฉะเชิงเทราโดยประธานชมรมเรือยาวเชิงเทราโดยพี่สันติและพี่ป้อมจะทำได้ไอ้มันหอวันนี้พี่พี่สุวัสดิ์พี่สุวัสดิ์พวงแผลบอกสั่งหลุยเต็มที่แม่ศรีพัฒนาพรล่องน้ำสีน้ำเงินเอาละลุงสุภาจากบ้านขามอำเภอเฮอพี่ไม้โดยโค้ชต้อมโดยโค้ชต้อมล่องน้ำสีแดงฝั่งอันนี้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างเปิดอยู่ในท้ายในท้ายไม่ยอมไม่ท้อและไม่แท้ตีบี้มาบี้มาเที่ยวนี้โค้ชต้อมจะทำได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้มาดูที่ว่ารุ่งสุภาอยู่รองน้ำสีแดงฝั่งนี้เรือจากโคราชเรือจากโคราชพิมายจะทำได้หรือไม่เจอใครไม่เจอแม่ศรีรัตนาภรณ์เรือแปดริ้วเรือแปดริ้วบอกว่าได้ไปแล้วหนึ่งเที่ยวแต่ตามสายตารุ่งสุภาจะนำแล้วลุงเล็กเอ้ย
ว่าแล้วรุ่งสุภาบอกว่าต้องการเที่ยวสามเว้ยต้องการเที่ยวสามเว้ยว่ายังไงแม่ศรีพัฒนาภรณ์แม่ศรีพัฒนาภรณ์บอกว่าเที่ยวนี้จะเสียสาวหรือเปล่าเที่ยวนี้จะเสียสาวหรือเปล่าเพราะว่าเที่ยวที่แล้วชนะไปนิดเดียวเที่ยวนี้เอาเลยเว้ยในเมื่อรุ่งสุภาขยี้แล้ว
ขยี้ก่อนแล้วแล้วแล้วสุรภาทำได้ไหมหนอสุรภาจะแซงสุรภา
ไอ้
จ่าเต้ง
จะแซงสุรภาจะแซงสุรภาจะแซงสุรภาจะแซงเข้า
จ่าเต้ง จ่าเต้งสุภา พ
เข้าเส้นชัยโอ้ย
เส้นชัย สุดยอดขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
ใจหายใจคว่ำ โอ้ย
ตัดสินในเรือที่อยู่ร่องน้ำ
น้ำ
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 น้ำเงินครับ
โอ้ย
แม่ศรีพัฒนาภรณ์เป็นเรือชนะแม่ศรี
ไม่ทัน
พัฒนาภรณ์เป็นเรือชนะนี้เดียวลุงเล็ก
รุ่งสุภาไม่ทันครับนิดเดียวครับ
โอ้ยนิดเดียวครับนิดเดียว
เออไม่ทันไม่ทัน
โอ้ยน้องอาร์มมิดทำได้แล้วน้องอาร์ม้
โอ
มาชนะก็แค่ปลายนมครับอาจารย์เล็ก
โอ้ย <laughs>
นิดเดียว
นมเรือนมเรือนะ
เออ